สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนกลับไปอัปเดตหน้าไซต์งานที่บริษัท ทิมฟู้ด จำกัด จังหวัดนครนายกค่ะ ทีมงานของเราได้ทำการเชื่อมต่อสายไฟต่างๆ เข้ากับ inverter และได้ทำการตรวจสอบสายไฟ DC ว่าเสียบถูกขั้วหรือไม่ มีค่าแรงดันตรงตามที่ได้ออกแบบมาหรือเปล่า หรือต่อสายไฟ AC ตรงตามเฟสไหม และทำการเชื่อมต่อสายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เข้ากับตัว inverter เพื่อทำให้ inverter แสดงผลไปยังแอปพลิเคชันของลูกค้า หลังจากนั้นเราก็ทำการทดลองจ่ายไฟเข้าระบบ เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน เพื่อเก็บค่าประสิทธิภาพของระบบโซลาร์เซลล์ โดยเราจะนำค่าประสิทธิภาพนี้มาตรวจสอบว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไปเป็นไปตามการคำนวณของวิศวกรหรือไม่ ซึ่งการเดินสายไฟทั้งหมดนี้ ยังเป็นการเดินสายไฟที่เป็นไปตามมาตรฐานสากล และตัวงานโดยรวมทั้งหมด เริ่มที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน Irradiance Diary คลิปหน้า สวัสดีค่ะ